กระต่ายบนดวงจันทร์เป็นตำนานที่ปรากฏในหลากหลายวัฒนธรรมทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นในเอเชียลาตินอเมริกาหรือแม้แต่วัฒนธรรมชนพื้นเมืองอเมริกัน ในตำนานจีนมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับกระต่ายหยก กระต่ายตัวนี้อาศัยอยู่บนดวงจันทร์คู่กับเทพธิดาฉางเอ๋อ มันบดสมุนไพรเพื่อสร้างยาอายุวัฒนะ บางตำนานกล่าวว่ากระต่ายหยกเป็นสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์และการเสียสละ ในญี่ปุ่นเรื่องราวกระต่ายบนดวงจันทร์เริ่มจากนิทานพื้นบ้าน เล่าว่ากระต่ายพร้อมกับลิงและสุนัขจิ้งจอกได้พบชายชราที่หิวโหย กระต่ายไม่มีอาหารจะให้ จึงกระโดดเข้ากองไฟเพื่อเป็นอาหารของชายชรา ชายชราที่แท้จริงคือเทพเจ้า เขารู้สึกซาบซึ้งและส่งกระต่ายขึ้นไปอยู่บนดวงจันทร์ ในวัฒนธรรมแอสเท็กของลาตินอเมริกา ตำนานเล่าว่าเทพเจ้าเกซันโกอาเทลในรูปมนุษย์ เดินทางผ่านทะเลทรายและรู้สึกหิวโหย กระต่ายตัวหนึ่งอาสาให้เขากินมันเพื่อรอดชีวิต เทพเจ้าไม่กินกระต่ายแต่ยกมันขึ้นไปบนดวงจันทร์ เพื่อให้โลกจดจำถึงความเมตตาของมัน แม้แต่ชนพื้นเมืองอเมริกัน ก็มีกล่าวถึงกระต่ายที่พยายามส่งตัวเองขึ้นไปบนดวงจันทร์ เพราะต้องการเข้าใกล้แสงสว่างและความเป็นนิรันดร์ ตำนานเหล่านี้ต่างสะท้อนถึงคุณค่าของความเสียสละ ความเมตตาและการแสวงหาความสูงส่ง กระต่ายบนดวงจันทร์ไม่ได้เป็นเพียงเงาบนผืนฟ้า แต่คือสัญลักษณ์ที่ผูกพันกับจินตนาการของมนุษย์ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน